กุยช่ายเผือกแบบถ้วยนะครับผมอ่าน้ำจิ้มสูตรเด็ดเผือกเน้นๆอร่อยเต็มคำนะครับตรงกลางเป็นอะไรไข่เค็มหรือเปล่า อ่านะครับ สะดวกกินง่ายดีนะครับแบบถ้วยจัดไปครับผม นี่ครับผมได้มาแล้วนะครับ กุ้ยช่ายเผือกแบบถ้วยอ่ะกินง่ายเหมือนเดิมนะครับตอนนั้นมีขนมจีบนะครับอันนี้เป็นกุ้ยช่ายเผือก แบบซองก็มี นี่มาแบบถ้วยไม่รู้จะเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวลองเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นลูกๆแบบนี้นะครับด้านในโอ้ยคว่ำคว่ำนะฮะ อืมเหนียวเหนียวหน่อยนะฮะ เหมือนเลยเหมือนแบบซองที่เป็นไม้เลยนะครับผม อืมยังไงราดน้ำจิ้มไหม อ่าเอ้ยไม่ใช่ราดซอสไหมเออต้องอย่างนี้นะครับเขามีซอสมานะผมว่าไม่น่าจะต้องใส่กระเทียมเจียวนะเพราะว่าตัวนั้นผมเคยใส่แล้วเหมือนมันจะไม่เข้านะ ลองกินตามเขาก่อนครับ ถ้าไม่งั้นเราค่อยเพิ่มมีฝาพอดีใช้ฝาเป็นประโยชน์ครับนี่ใส่ฝาเลยนะครับ ไม่ใส่งั้นผมว่าหกนะฮะ ลองก่อนเลยครับกุ้ยช่ายเผือกแบบถ้วย อร่อยเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลย แบบในถุงเดะนะฮะ เนี่ยรสชาติพริกไทยอ่อนๆเผือกมีใบอะไรมีเม็ดอะไรแปะไว้ป่ะ ใช่เลยน่าจะเป็นเม็ดแปะก๊วยเหลืองๆเนี่ยครับ ขอแบบช่ำๆหน่อยนี่นะครับ โอ้ น้ำจิ้มหวานเผ็ดเปรี้ยวนิดๆชัดเจน อร่อยเหมือนเดิม มีมาอยู่ห้าลูกนะครับไปแล้วสอง เอาแปะก๊วยไปไหนไม่เป็นไรครับ นี่จุ่มซอสช่ำๆ มันๆหอมๆพริกไทยนะครับความมันของเผือกเม็ดแปะก๊วยก็ กรุบกรอบนะครับผม ซอสก็เผ็ดหวานนะ เปรี้ยวนิดนึง ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับก็เหมือนเดิมครับ อืม ย้ายจากซองมาใส่ถ้วย ไม่มีอะไรเลยนะครับ นั่นแหละครับที่มาของคำว่าอร่อยเหมือนเดิมนะฮะ เหลืออันหนึ่งครับ เทเลยครับช่ำๆเออเอาน้องๆเลยจะได้ซดน้ำกันแล้วนะฮะ นะครับก็เพิ่งเป็นเมนูที่ น่าจะนานแล้วมั้งครับเพราะว่าผมว่าแต่ผมเพิ่งเห็นนะแบบถ้วยแบบนี้นะครับท่านใดยังไม่ได้ลองก็สามารถไปลองกันได้นะครับทุกสาขานะครับผมเจอกันครับ อืม อืม เหลือเม็ดแบกไว้ สองเม็ด ซดซอสหน่อย โอ้โห <coughs>